สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็หลังจากวันหวยออก1วันนะครับ เมื่อวานนี้หวยออก2ตัวล่างก็คือ31นะครับข้างบนรางวัลที่1เป็น518 504นะครับ อันนี้คือตาราง หวยล่วงหน้านะครับใน เล่มรายปีทั้งหมด24งวดเนี่ยก็ ให้ไว้เป็นตัวเดียวๆ3 4 1นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น1331เคยบอกแล้วว่าให้ ท่านที่เข้ามาเนี่ยดูอยู่เนี่ยให้ไปกลับเลขกันเองนะครับก็3113ทำดอกจันไว้นะครับบางคนก็เป็นเน้น4กับ6แต่ว่าผมก็จะเน้น หมายเลข4ไว้ให้อยู่แล้วนะครับบางท่านก็นำ0550 504ไปเล่นก็จะถูกตรงนี้ นะครับส่วนตรงนี้เป็น ทางเลือกตัวเลขแบบเดี่ยวๆตามช่องทางตามสะดวกนะครับแล้วก็1331ตามนี้เลยรางวัลที่ เลขท้าย2ตัวนะครับส่วน เด่นวันเด่นเวลามาทั้ง4มาทั้ง1นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกท่านจะเล่นส่วนตัวเลขเนี่ยใครที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยที่ไม่ทราบไว้ทำไมตัวเลขผมเยอะนะครับมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมให้เฉพาะท่านที่ชอบเล่นหลักใดหลักหนึ่งเท่านั้นนะครับก็คืออย่างเงี้ย ตัดหลัก หมายเลข1ก็มี1 3 1 4แล้วดอกจันไว้ตัวตรงนี้คือเป็นตัวรองนะครับ หลัก2ก็เป็น2 5 2 8อะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรที่เป็นดอกจันก็เน้นไว้ท่านชอบท่านก็หาซื้อตามนั้นนะครับก็เหมือนกัน8ก็มี 8 5 8 0 0ก็มี 0 5 5 0 ตัวเลขก็ไปกลับกันเองส่วน4ก็เป็น4ตามนี้นะครับ7ก็มีแค่นี้นะครับอันไหนไม่ได้เน้นก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าการเน้นดอกจันเนี่ยเราจะเน้นตามตำแหน่ง ดาวที่มีตำแหน่งเช่นหมายเลข3เป็นเกษตรหมายเลข4เป็นเกษตรอะไรประมาณแบบนี้หรือหมายเลข1เป็นราชาโชคก็เคยบอกไว้แล้วนะครับส่วนตัวเลขพ่วงนี้ก็สามารถนำมาดูเลือกซื้อตามรางวัลพวกนี้ได้ว่ามี1รางวัล2 3 4 5 6นะครับ สลากกินแบ่งมีทั้งหมด5 6รางวัลตรงนี้ตัวเลขนำตัวเลขของผมไปซื้อได้แล้วก็ อาจจะเป็นรางวัลอื่นก็ได้หรือจะเป็นหวย ธกส.หรือหวยออมสินก็ลองดูว่ามันเข้าทฤษฎีตัวเลขผมไหมก็ส่วนมากก็ งวดที่แล้วก็เข้า4224งวดนี้ก็มา1331เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวก็มาพยากรณ์กันต่อแล้วก็ช่วยกดไลค์นิดนึงนะครับ 7-8 พันวิวก็กดสัก มือว่างๆก็ช่วยกันกดไลค์ไปนะครับเพื่อให้ระบบมัน ให้ผู้ชมกับผู้ทำมีส่วนร่วมให้โปรแกรมอัลกอริทึมมันสำรวจเจอนิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อในงวดของวันที่1กรกฎาคมซึ่งเป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่1กรกฎาคมเนี่ยตามหนังสือเนี่ยไอตัวเลขที่ทำเป็น เด่นๆไม่ให้เนี่ยบางทีก็ จะมองว่ามันจะมีเลข3นะครับแล้วก็เลข4เลข6นะครับ ส่วนในนี้ก็เดี๋ยวลองจะมาดูนะครับผมลองสำรวจ คิดเพิ่มขึ้นมาให้อีก นะครับ3ก็ยังคงเป็นเกษตรอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัว เดี่ยวๆนะครับก็จะให้เป็น ดอกจันไว้ที่หมายเลข1แล้วกันนะครับเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับแล้วก็เป็น2 1 2นะครับ แล้วก็ตัวที่ ดูแล้วมันน่าจะมีผลจะมา น่าจะมาเป็นตัวแปรนะครับคือหมายเลข9นะครับเขาให้หมายเลข9ไปไม่เป็นตัวแปรในการ นั่นเดียวๆแต่ตำแหน่งดาวเนี่ย3ก็ยังคงเป็นเกษตร นะครับ แล้วก็1ก็ยังคงเป็นราชาโชค นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูจับคู่กัน นะครับว่า หมายเลข2ก็เป็นมหาจักรนะครับ1เป็นราชาโชค2เป็นมหาจักรเห็นไหมครับผมให้ความสำคัญของดาวตัวพวกนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่าเลขไหน ที่มีตำแหน่งดีๆตำแหน่งยืน แยกออกมานะครับตำแหน่ง ยืนดาวที่ยืนดีๆเนี่ยนะครับก็จะมี จดกันไว้เลยนะครับคือ หมายเลข1นะครับยืนดีแข็งแรงมากลองมาก็คือหมายเลข5และ4นะครับนำ5กับ4เนี่ยมารวมกันเลขชุดพวกนี้ได้1 2 5 4อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกเลขอีกชุดเลขหนึ่งซึ่งน่าสนใจ นะครับเพราะว่า 5 กับ 4เนี่ยถือว่าเป็นจุดดีเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่ง นะครับเดี๋ยว มาแยกชุดกันนะครับ ชุดหมายเลข1เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ไว้แค่2ตัวพอนะผมดูถึงความน่าจะเป็นนะครับดอกจันเนี่ยผมให้เป็น1 2ไว้ นะครับแล้วก็1 1 6นะครับอันนี้ ชุดนี้ให้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูชุดของ หมายเลข6หมายเลข6นี่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากแต่6ก็ นะครับก็ให้เป็น6 3ไว้แต่ว่าชุดนี้ผมก็ไม่ได้เน้นนะ6 3 6 2ก็พอได้นะครับ เอาแค่นี้พอนะครับถ้าชอบเพราะว่า2 2เนี่ยมันเป็นมหาจักร3มันเป็น เกษตรนะครับก็ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้แต่ว่าความโดดเด่นนั้นยังสู้1ไม่ได้ นะครับอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์นะครับ ส่วนหมวด7เนี่ยนะครับหมวด7ผมมองว่า อันนี้ทิ้งท้ายว่าให้แล้วกันใครอยากเล่นก็เล่นแล้วกันนะให้เป็น72แล้วก็73เอาแค่นี้ นะครับ ส่วนในหมวดของหมายเลข2นะครับผมจะเน้นย้ำตรงนี้นะอันนี้คือ2 3แล้วก็3 2อันนี้ให้โดดเด่นนิดหนึ่งมากกว่าตัวคนอื่นเขา นะครับ ในหมวดของหมวด0นะครับหมวด0เดี๋ยวผมจะให้เป็น9นะครับ9เอาดอกจันไปที่เลย9009นะ9009นะ แค่นี้ก่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวรองมาก็จะเป็น04และ05อันนี้ไปกลับเลขกันเองนะ04ถึงแม้ออกไปแล้วก็ ยังคง ให้เป็น04กับ05ไว้นะครับ แล้วคุณก็ไปกลับกันเองอันนี้เรามองในเรื่องของอันนี้ออกแล้วบางคนก็อาจจะไม่กล้าเสี่ยงโชคแล้วนะครับ หรือ05 504ก็ออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็มามอง9 9นี่ก็เป็นตัวแปรที่ดี นะครับลองดูตัวหนึ่งนะครับเพราะ9มันก็มีความโดดเด่นเหมือนกันนะครับส่วน ในหมวดของ9นะครับ ทีนี้มา ดูในเรื่องของเลขอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุด5แล้วกันนะฮะชุด5นี่เดี๋ยวผมจะให้ไว้5 9ทำดอกจันไว้เลย นะครับ5 9 5 4นะครับ5 9 5 4แล้วก็จุดยืนดีนะ5 9 5 4แล้วก็5เอา2ตัวพอนะครับ เอาแค่2ตัวพอตัวในหนังสือก็จะมีเพิ่มเติมไปก็เดี๋ยวท่านที่ซื้อไปก็ไปคัดกันเอง นะครับ ทีนี้มาดูในหมวดของหมายเลข4แล้วกัน4เนี่ยก็จะเน้นให้ ไปที่ ส่วนตัวแล้วผมจะเน้นไปที่49นะครับ49แล้วก็94นะครับ49 94 94อันนี้กลับให้เลยนะครับ อันนี้ก็ ถือว่า ดีอยู่นะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่ง48จะนั่นไหมก็แล้วแต่ชอบแล้วกันอันนี้เผื่อไว้ให้ แล้วก็หมวดตรงนี้นะครับตัว9889เผื่อไว้เลย แบบนี้เลยนะครับส่วนเด่นวันก็จะเป็น76เด่นเวลาก็882ก็มองว่า ตัวซึ่งน่าสนใจก็จะเป็นหมายเลข2ตรงนี้ นะครับ การรวมชุดของมุมดาวเนี่ย ที่น่าสนใจนะครับผมมองว่าผมชอบ ชุดนี้1991นะครับผมรวม มุมดาวไว้ให้2มุมดาว โอเคนะครับก็คือนี่ก็จะเห็นกัน ให้ครบละ นะครับ อันนี้คือการแก้ไขนะแก้ไขจากหนังสือไปนะครับแต่ว่า ก็ยังมองว่า3 4เนี่ยยังเป็นเกษตรอยู่นะครับ3กับ4 3 4ที่ให้ไว้ในหนังสือนี่เป็น3 4 6ในส่วนของเลขเดี่ยว ผมมองว่าตามนี้นะ1 2นะครับ1 2 9ดาวรับผลเนี่ยก็จะมีพวก หมายเลข6 หมายเลข3นะครับ หมายเลข6และหมายเลข3คือดาวรับผลนะครับก็คืออยู่ในชุดของตรงนี้หมายเลข6กับหมายเลข3คือตรงนี้ นะครับดาวรับผลนี่ก็อย่าไปมองข้ามนะครับตามทฤษฎีดาว นะครับ ตำแหน่งดาวซึ่ง มีจุดแข็งแรงมากเนี่ยก็จะเป็น หมายเลข1นะครับ พิจารณา1ไว้แล้วกันนะครับ1 1 1 9 9เนี่ยเวลามันอยู่ตรงตำแหน่งของมันอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมี แรงดีมาก นะครับ ก็มองว่าความโดดเด่นของดาวทั้งหมดเนี่ยก็จะมี1มี2มี9นะครับ ก็แล้วแต่ว่าถ้าท่านชอบ9ก็เอา9นำนะครับ นำเลขพวกนี้มาผสมเลขกัน นะครับแต่ว่านี่ผม สมเลขให้แล้วตามจุดยืนของมุมดาวดูไว้เป็นแนวนะครับก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันไลค์นะครับ ช่วยกันดูโฆษณาก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามเนี่ย โชคดีนะครับสวัสดีครับ